สวัสดีครับ นี่คือช่อง Tea2One และผม ดีเบตนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องรีวิว Mechanical Keyboard Keychron K2 ตัวนี้เลยนะครับ ก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปชมแกะกล่องรีวิวกันก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ชมรีวิวกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Tea2One เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแรงขับเคลื่อนให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ นี่ แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Keychron K2 หรือ Keychron K2 ของเรานั่นเองนะครับ ตัวที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่2นะครับ Keychron เวอร์ชั่นที่ 2 แล้วก็ได้มาเป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับ กรอบแบบอลูมิเนียมนะครับ และสวิตช์ของเจ้าตัวนี้เป็น Blue Switch นะครับGateron Blue Switch นะครับ เรามาดูรอบๆตัวคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากด้านล่างก่อนแล้วกัน นี่ ก็จะมียางรองนะครับ 4 จุดนะครับ ตรงนี้ยางรองนะครับ แล้วก็ตัวปรับองศาคีย์บอร์ดนะครับ ปรับได้ 2 ระดับนะครับ มี 2 ข้างนะ 2 ข้างตรงนี้แล้วก็ปรับได้ 2 ระดับนะครับ ประมาณนี้สำหรับด้านล่างนะครับด้านบน ตรงนี้ความหนาจะประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านคนพิมพ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูด้านข้างที่เป็นพอร์ตกับปุ่มควบคุมกันดีกว่านะครับ ก็มี ด้านซ้ายนะครับจะมี ช่อง เสียบ ที่เป็นแบบ USB Type C นะครับสำหรับเสียบชาร์จหรือต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราให้มันเป็น โหมดสายนั่นเองนะครับ ตรงกลางตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับปรับ OS นะครับ ถ้าใช้ Windows และ Android ปรับมาด้านซ้ายแบบนี้นะครับ ถ้าใช้ macOS หรือ iOS ปรับมาด้านขวาแบบนี้นะครับ ส่วนปุ่มด้านขวาสุดตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับปรับโหมดนะครับ ว่าจะใช้โหมด สาย โหมดบลูทูธ หรือปิดคีย์บอร์ดนะครับ ก็ปรับได้นะครับ ทีนี้ มาดู ส่วนของแป้น คีย์บอร์ดกันนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลยก็คือปุ่ม ESC สังเกตว่าจะได้มาเป็นปุ่มสีส้มนะครับ ซึ่งในกล่องนะครับจะมีปุ่ม ESC สีเทาให้เปลี่ยนอยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของปุ่มฟังก์ชันนะครับ ด้านบน ก็มี F1 ถึง F12 มาให้ครบเลยนะครับ และสามารถใช้เป็นปุ่มควบคุม ความสว่างหน้าจอนะครับ ปุ่มเกี่ยวกับการใช้งานแอปนะครับ แล้วก็ ปุ่มลดแสง ไฟของคีย์บอร์ดนะครับ หรือเพิ่มแสงไฟของคีย์บอร์ด ปุ่มเกี่ยวกับการเล่นเพลงและหนังนะครับมัลติมีเดีย แล้วก็ ปุ่มเกี่ยวกับควบคุมเสียงนะครับ สามารถปิดเสียงหรือเปิดเสียง ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ มีปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์ crop นะครับ ไม่แน่ใจว่าอะไร คิดว่าน่าจะเป็นปุ่ม print screen นะครับ แคปหน้าจอ เดี๋ยวไปลองดูอีกทีนะครับ แล้วก็ปุ่ม delete ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมไฟนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่า สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สังเกตตรง ปุ่มเลข 1 2 และ 3 ตรงนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ สามารถ ใช้ในการจับคู่อุปกรณ์นะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อโดยโหมดบลูทูธนะครับ ครั้งแรกกับอุปกรณ์ใหม่ของเรา เราจะต้อง กดฟังก์ชันและกดเลข 1 ค้าง หรือเลข 2 หรือเลข 3 ค้าง เพื่อที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ 3 ปุ่มนี้ ส่วนมาดูด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างสุดจะมีปุ่ม Control Option และ Command นะครับ สังเกตว่า ปุ่ม Windows และ Alternate ถูกแทนที่ด้วย Option และ Command นะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows ก็สามารถเอา Keycap ที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็ใส่ปุ่ม Windows แทน Option แล้วก็ใส่ Alternate แทนปุ่ม Command เข้าไปได้ทั้ง 2 ด้านตรงนี้เลยนะครับ ส่วนปุ่ม ด้านขวาที่เป็นตัวเลขนะครับจะหายไปแล้วก็ Page Up Page Down จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Home End ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Insert หายไปนะครับ ไม่มีปุ่ม Insert นะครับ จะมีแค่ปุ่ม Delete แทน ส่วนของ Shift นะครับ ปุ่ม Shift ด้านขวา จะเล็กลงนะครับ และถูกแทนที่ส่วนที่หายไปด้วยปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ ตรงนี้ หลักๆสำหรับปุ่มก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง คีย์บอร์ดกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น Blue Switch นะครับ เสียงก็จะดังดังมากนะครับ ไม่ดังนิดนึง ดังมากนะครับ มาฟังเสียงกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว Keychron K2 ของเรานั่นเองนะครับ คิดเห็นยังไงกับการรีวิวของผมก็บอกให้ผมรู้ด้วยการคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ ผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งาน หรือวิธีการสั่งซื้อของเจ้า Keychron นะครับ ก็ถามมาด้านล่างได้เช่นกันนะครับ ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ ในส่วนของลิงก์สั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ผมก็จะแปะไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สามารถสั่งได้ทั้ง keychronthailand.com และ keychron.com นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากช่อง Tea2One ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ